ข้อต่อไปครับมาดูข้อนี้กัน ข้อนี้เขาบอกว่า ถ้าอุณหภูมิของแก๊สลดจาก 27 องศาเซลเซียส เหลือ 21 องศาเซลเซียส พลังงานจลน์เฉลี่ยของโมเลกุลเนี่ยครับ จะลดลงจากเดิมกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อนี้กล่าวถึงพลังงานจลน์อีกแล้วใช่ป่ะ เฉลี่ยของโมเลกุล แสดงว่าข้อเนี้ยพลังงานจลน์เฉลี่ยของโมเลกุลเนี่ยคือ EK แล้วก็ใส่ บาร์ใช่ไหมครับ โอเค ก็ ถ้าเขากล่าวถึงพลังงานจลน์ก็อาจจะตั้งสูตรพลังงานจลน์ก่อน คือ NEK เท่ากับ 3/2 PV เท่ากับ 3/2 nRT เท่ากับ 3/2 NKBT จากข้อนี้ครับ ถ้าดูจากสูตรเนี่ย สูตรไหนที่เหมาะสมที่สุด ก็คงจะเป็นสูตรนี้ใช่ป่ะครับ ก็เราก็จะใช้สูตรนี้ในการคำนวณ โอเค เขาบอกว่าอุณหภูมิของแก๊สลดจาก 27 องศาเซลเซียส แต่ว่าอย่าลืมว่า อุณหภูมิตัวนี้ต้องเป็นหน่วยเคลวิน เท่านั้นใช่ไหมครับ ดังนั้นหน้าที่ของเราคือเปลี่ยน 27 องศาเซลเซียสเป็น เคลวินซะก่อน โดยบวก 273 เข้าไปใช่ไหมครับ เซลเซียสบวก 273 เป็นเคลวิน ดังนั้น 27 องศาเซลเซียสเป็น 300 เคลวิน และ 21 องศาเซลเซียส ก็ต้องเป็น 294 เคลวิน คราวนี้เราเปรียบเทียบได้แล้ว จาก NEK เท่ากับ 3/2 nRT พบว่าตัวแปรไหนมันไม่คงที่ครับ ตัวแปรที่ไม่คงที่คือ EK ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงไปกับ T ใช่ไหม ส่วน nRT R เป็นค่าคงที่ N เนี่ย มันไม่มีการรั่วไหลของแก๊ส จำนวนโมลเนี่ยครับ ก็ย่อมเท่าเดิมใช่ป่ะ ดังนั้นเราเปรียบเทียบได้แล้ว จะได้ว่า EK 1 ส่วนด้วย EK 2 เท่ากับ T 1 ส่วนด้วย T 2 นั่นเองนะเขาบอกว่าพลังงานจลน์ จะลดลงจากเดิมกี่เปอร์เซ็นต์คำว่าจะลดลงจากเดิมกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ ทางที่จะเทียบง่ายที่สุดเลยนะ คือให้ ของเดิม เป็น 100% ดังนั้นถ้าให้ของเดิมเป็น 100% เนี่ยครับ ถ้าแทนค่าออกมาเราได้ 80% แสดงว่าพลังงานจลน์ ลดลงจากเดิมเท่าไหร่ครับ 20% ใช่ป่ะ เพราะเอา 100 มาลบ 80 ก็ได้ 20 โอเค มา ทำกันเลย เราจะให้ EK 1 เป็น 100% ใช่ไหมครับ T1 เป็นเท่าไหร่ครับ T1 เป็น 300 เคลวิน และ T2 เป็น 294 เคลวิน ก็ จะได้ 100 หารด้วย EK 2 เท่ากับ 300 หารด้วย 294 ใช่ไหมครับ ก็ 100 ตัด 300 ได้ 3 ก็ 3 ตัด 294 ครับ 3 9 27 3 8 24 แสดงว่า EK 2 เนี่ย เป็น 8 เป็น ถ้าตัวนี้เป็น 100% EK 2 ก็ต้องเป็น 98% ใช่ไหมครับ ถ้า EK 2 เป็น 98% แสดงว่ามันลดจากเดิมกี่เปอร์เซ็นต์ ลดจากเดิม ก็ต้องเอาของเดิมมาลบใช่ไหมครับ 100% ลบ 98% ก็ลดจากเดิม 2% นั่นเอง เป็น คำตอบของข้อนี้ โอเค ข้อนี้ครับ โดยสรุปก็คือ ไม่มีอะไรเลย ก็เป็นการเปรียบเทียบพลังงานจลน์ธรรมดา ก่อนอื่นถ้าน้องไม่รู้จะทำยังไง ถ้าน้องยังไม่ชำนาญในเรื่องนี้ก็ อาจจะตั้งสูตรก่อน แล้วก็มาวิเคราะห์ครับว่า สูตรไหนเป็นสูตรที่เหมาะสมในการพิจารณาข้อนี้ ก็จะพบว่าสูตรที่มี อุณหภูมิ มาเกี่ยวข้องเนี่ยเป็นสูตรที่เหมาะสม แต่ต้องระวังนิดนึงคืออุณหภูมิตัวเนี้ย ต้องเป็นหน่วยเคลวินเท่านั้น ดังนั้น จาก 27 องศาเนี่ยครับ ต้องเปลี่ยนเป็นเคลวินก่อน 21 องศาก็เช่นเดียวกัน เปลี่ยนเป็นเคลวินก่อน แล้วก็มาเปรียบเทียบ ข้อนี้ครับ ถ้าน้องใช้เซลเซียสคำตอบก็จะผิดทันที และพี่คิดว่า น่าจะมีช้อยหลอกด้วย โอเคนะ ก็ ระวังไว้หน่อยครับ ข้อนี้ตอบลดจากเดิม 2% ครับ